ยายเรื่องกฎจรรยาบรรณของ Top Up Tourist ค่ะ คุณอนาภาเคยเป็นนายประกันขึ้นทะเบียนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เคยทำธุรกิจส่วนตัวมาบ้างค่ะ ก็ทำมาหลายอย่างนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยทำเครือข่ายค่ะ จนปัจจุบันนี้นะคะได้เข้ามาพบธุรกิจ Top Up Tourist ของเรานะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งน้องอนาภาน้องฟ้าเนี่ยค่ะ ก็มั่นใจค่ะ ที่จะประสบความสำเร็จไปกับเราค่ะ ถ้าน้องฟ้าพร้อมแล้วนะคะ เชิญรับไมค์ทองคำกับพี่หน่อยได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออนาภาผาสิมาค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ผู้แนะนำและเปิดโอกาสให้คือคุณแอนอุบลนะคะ อยู่ภายใต้สายงานอาจารย์ตุลจันยวัฒน์ชัยมาศและเอมมารอนสิพัชชาอาจารย์ชินค่ะ ขอบคุณ เอ็ม ซี สุดสวยน้องหน่อยที่มอบไมค์ทองคำอันทรงเกียรติให้กับฟ้านะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังแผนการตลาดจบสิ้นแล้วนะคะ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่นักธุรกิจ Top Up Tourist จะต้องพึงยึดถือและปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ให้เกิดความผาสุกสร้างวัฒนธรรม องค์กรสืบทอดไปสู่รุ่นต่อๆไป ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ นั่นก็คือกฎจรรยาบรรณนะคะ จะมี สิบแปด หัวข้อนะคะ ที่สำคัญทุกท่านลองอ่านดู และทำความเข้าใจนะคะแต่วันนี้ฟ้าจะหยิบยกขึ้นมาสี่หัวข้อนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้าเราอยากให้ผู้อื่นพึงปฏิบัติตัวกับเราแบบไหนนะคะ เราก็ควรปฏิบัติตัวแบบนั้นกับผู้อื่นนะคะ เช่น upline อยากให้ downline sideline รักและเคารพ ท่านก็ต้องมีความเมตตาด้วยความจริงใจ ให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ส่วนข้อที่สองไม่ข้ามสายงาน ไม่ถือโอกาสชักชวนคนที่เรารู้จักมาอยู่สายงานตัวเอง แต่เราสามารถให้คำปรึกษาและช่วยเหลือซึ่งกันได้ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ ข้อสามค่ะ อย่าพูดอะไรที่นอกเหนือแผนการตลาดและเกินความเป็นจริงนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายต่อองค์กรและบริษัทของเรานะคะส่วนข้อสี่นะคะ ห้ามทุจริต เวลาเราทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินนะคะ ควรมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เพราะว่าเวลาที่ downline ของเราเขาเข้ามาเขายังทำอะไรไม่เป็นนะคะ เขาให้เราช่วย เราเขาก็โอนเงินมาให้เรา เราจะต้องทำให้เขาด้วยความซื่อสัตย์ เราจะไม่เอาเงินของเขาไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะแล้วก็ไม่ลงสื่อโฆษณาไปในแนวแบบแชร์ลูกโซ่นะคะ เพราะมันมันจะผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่า แต่ละที่ในบริษัท Top Up Tourist ก็จะมีนักกฎหมายนะคะ ในเมื่อท่านทำผิดท่านก็ต้องถูกตัดออกจากการเป็นนักธุรกิจ แล้วก็ถูกดำเนินคดีนะคะ สุดท้ายนี้ ฟ้าต้องขอขอบคุณคุณ ท่านประธานคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรนะคะ ดรเคนของเรานะคะ แล้วก็ท่านรองประธานคุณลุงพัฒนลีไพศาลสรวัตรนะคะ ที่ได้สร้างแพลตฟอร์มดีๆ ที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน ITS ให้กับคนไทยที่อยากมาลดค่าโทรค่าเน็ต แล้วก็มีรายได้นะคะ แล้วก็มีโปรดีๆ ให้กับสมาชิกทุกคนได้ใช้ ขอขอบคุณโค้ชครูทุกๆท่านที่ได้เปิดห้องเรียนรู้ สอนในทุกๆเรื่อง เสียสละอันมีค่าของท่านมาให้ความรู้กับพวกเราด้วยหัวใจแห่งผู้นำ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ